แม่นความคุณครูชินจังนั่นล่ะจ้า เว้าถืก ว่าถืกอีหลีค่ะ สมหญิงเห็นนำและเห็นด้วยนะฮะ เอ้ย นะฮะ หลายคนก็สิเห็นแล้วนะฮะ ครูชินจังเพิ่นเว้าจังใดหมู่เจ้าขา เนาะ ล่าสุดนะฮะ ครูชินจังนะฮะ เพิ่นก็ได้เว้าได้บอกนะฮะ ลงสื่อสารไปทางนะฮะ หน้าเพจนะหมู่เจ้าขา เพิ่นเว้าจังใดล่ะฮะ มาสิมาเว้าสู่ฟังหมู่เจ้าขา เนาะ สำหรับคนที่ขี้คร้านอ่านนะฮะ สมหญิงก็สิมาเว้าสู่ฟัง <laughs> โอ้ย ลืมนะฮะ อยากสิชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะฮะ บ้านฮักคุณครูชินจังหมู่เจ้าขา เนาะ ซัพพอร์ตค่าไมค์ส่วนโตและเป็นกำลังใจ EP 23 ที่ผ่านมาหมู่เจ้าขา เป็นจำนวนเงิน 45,000 บาทหมู่เจ้าขา เลิศแท้ค่ะ มาเลิศมาเลิศเพอร์เฟกต์แท้หมู่เจ้าขา หลังจากคุณครูชินจังเพิ่นได้ไปซื้อไมโครโฟนส่วนตัวเพิ่นหมู่เจ้าขา เพิ่นจะได้ร้องเพลงม่วนๆ ปรับเสียงแบบหล่อๆ ให้แฟนคลับ FC ได้ฟังกัน แฟนคลับโตเกียวได้ฟังกันหมู่เจ้าขา เว้าหลายยายห่างนะคะ เฮามาฟังกันว่าคุณครูชินจังเพิ่นเว้าจังใดหมู่เจ้า EP เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ เป็น EP ที่ผมดีใจมากครับนะฮะ ไม่ใช่ดีใจเพราะได้แชมป์หรือชนะเลิศ แต่ผมดีใจที่เห็นโตเกียวมิวสิคพัฒนามาไกลมากอีหลีค่ะ ไกลมากๆ เลย สมหญิงกะว่าไกลอีหลีค่ะ มาไกลมากๆ เลย โตเกียวไม่ใช่แค่ค่ายเพลง เพราะพวกเราทุกคนสามารถทำได้ทุกบทบาท หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อีหลีค่ะหมู่เจ้าขา เนาะ สำหรับ EP ที่ผ่านมา สำหรับคนที่ได้เข้าไปเบิ่ง นักร้องก็ร้องดีแล้วนะฮะ ร้องดีแล้วเพิ่นยังได้มาแสดงเป็นตัวละครอันนั้น เป็นตัวละครอันนี้ ตั้งแต่ EP 1 จนฮอด EP 23 แสดงละครแสดงได้ดีหมู่เจ้าขา เมื่อคืนนี้สมหญิงมั่นใจเลยว่าหลายคนต้องน้ำตาไหลไปตามๆ กัน แม่นบ่คะ เนาะ และโชคดีกว่านั้นอีก คือการที่เราได้โค้ชที่มากด้วยความสามารถทั้งสามท่าน หนึ่ง ครูบิกกี้ สอง ครูบี สาม อาจารย์บิว นะฮะ ผมดีใจมากครับที่ได้ครูทั้งสามมาอยู่เบื้องหลังการแสดงของค่าย และพวกเราจะมีวันนี้บ่ได้ ถ้าบ่มีผู้บริหารคนนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองหมู่เจ้าขา หรือบอสบิ๊กนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ทำให้พวกเรามีอาชีพ มีเวทีในการทำมาหากิน รักบอสนะครับ และที่ขาดบ่ได้เลยคือ บ้านฮักครูชินจัง ที่เคียงข้างผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และกำลังใจจาก FC โตเกียวมิวสิคทุกท่านทุกคนเลยครับ โอ้โห นะฮะ ครูชินจังพูดออกมาได้ดีหมู่เจ้าขา และเป็นความจริงทั้งนั้นเลย โอ้ย สุดยอดนะคะ พัฒนาไปไกลอีหลี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์